ไปแวบมานะครับ ก็เป็นขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางขบวนที่ 40 นะ จากสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับกำลังจะเข้าจอดสถานีบ้านโป่ง วันนี้มาดีมากๆเลยครับ มาถึง สถานีบ้านโป่งก่อนเวลา ถึงก่อนเวลาออก 10 นาทีนะฮะ เดี๋ยวน่าจะต้องจอดรอเวลาออกก่อนด้วยฮะ ตามเวลาต้องออกบ้านโป่ง 18:55 นะครับ ตอนนี้ 18:42 43 ก็เข้ามาจอดที่สถานีบ้านโป่งแล้ว ระดับไฟแล้วนะครับ จอดรอเวลาออก ตอนนี้ก็ดับไฟไปแล้วนะครับ 18:44 ครับ ออก 18:55 ครับ รอเวลาออก 10 นาที กำลังจะได้เวลาออกนะฮะ หลังจากจอดเวลาออกมา 10 นาทีนะตัดคลิปไป
สุดยอดการส่ง เออพวกสุดยอดในการส่งอาหารเนี่ย ติดหน้ารถตะวัน
เอาดีครับดี ดีครับดี